นามสกุลดีจะนามสกุลพ่อหรือนามสกุลแม่เลือก นกนูนติ้งเก้า นกนูนเครเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บเข้าฉากจะต้องร้องไห้ สามสี่ action อ่ะไม่มา ทำไมไม่หยุดนะ เลว โอ้มันมันถือแล้วมันก็หวีตลอดอ่ะขอโทษด้วยนะทุกคนรำคาญเหรอ ไม่มีหวีอ่ะทุกคนพี่ไม่เคยซื้อหวีเลยจริงๆไม่เคยหวีผมเลย นี่มันเริ่มยาวแล้วมันเริ่มแบบ กิน กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บ่อยไปหรือเปล่าผมหัวล้านหมดแล้วเนี่ย ผมร่วงเยอะมากเลย เฮ้ยคนนี้โอเคเลยอ่ะ
ของเรา
ปรบมือให้น้องคนนี้นะคะตั้งชื่อลูกเราว่าน้องโหนกนูนพี่ชอบพี่ชอบชื่อนี้
ไหนพี่วินอยู่ไหนเดี๋ยวดิ อ่ะเดี๋ยวเชิญ
บ่งบอกถึงอะไรหรือเปล่า
แต่ละคน
หนอนน้อย หนอนน้อย หนอนน้อยต้องทำมือด้วยไหมหนอนน้อย
เจนจำไม่ได้หรอกนะ
หนอนน้อย เวลาลงคลิป
มันไม่มาก
เวลาลงคลิป ตั้งแต่มาอยากกินแล้วเลยยังไม่ได้กิน ปูไข่ดอง อ่ะไม่มา ทำไมไม่หยุดนะ ได้ไหมแสดงได้ไหม
ของเรา
ปรบมือให้น้องคนนี้นะคะตั้งชื่อลูกเราว่าน้องโหนกนูนพี่ชอบพี่ชอบชื่อนี้
ไหนพี่วินอยู่ไหนเดี๋ยวดิ อ่ะเดี๋ยวเชิญ
บ่งบอกถึงอะไรหรือเปล่า
เชิญพี่วินแล้ว
ปึ๊บเข้าฉากจะต้องร้องไห้ สามสี่ action อ่ะไม่มา ทำไมไม่หยุดนะ พี่เล่นแล้วนะแมตช์สุดท้ายแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ พี่หน่องรุ่นแม่หนูเลย คุณพระคุณพระคุณพระพี่ต้องภูมิใจใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ